ครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในหัวข้อเรื่องฉากกั้นโควิดแบบพับได้ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. เด็กชายสุภมิตรว่านวงศ์ สอง. เด็กหญิงจิติพัฒนาช่างธรรม สาม. เด็กหญิงจิพรสุขสอน สี่. เด็กหญิงสุพิชาภักดี และ ห้า. เด็กหญิงอิสยพรนนทวงศ์ค่ะ นวัตกรรมฉากกั้นโควิดแบบพับได้นะคะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. เพื่อป้องกันการกระจายของสารคัดหลั่งและละอองฝอย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ สอง. เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สาม. เพื่อนำสิ่งของที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้ ที่ทุกคนต้องประหยัดค่าใช้จ่ายและดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ขอบเขตในการศึกษานะคะ สถานที่ในการดำเนินงานคือโรงเรียนสตรีสิริเกศ ประชากรคือนักเรียนในโรงเรียนสตรีสิริเกศ กลุ่มตัวอย่างคือกลุ่มตัวแทนนักเรียนในแต่ระดับชั้นที่มาใช้งานสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราค่ะ
เครื่องมือที่ใช้นะคะ คิว อาร์ Code แบบสำรวจความพึงพอใจค่ะ วัสดุอุปกรณ์ ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นยาว สิบเจ็ด นิ้ว หก แท่ง ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นยาว สิบสองจุดห้า นิ้ว สี่ แท่ง ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นยาว สามสิบเจ็ด นิ้ว สอง แท่ง ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นยาว ห้า นิ้ว สี่ แท่ง ข้องอ เก้าสิบ องศา ท่อ สาม ทิศทาง หก ชิ้น บานพับขนาดเล็ก สี่ ชิ้น กิ๊บล็อกท่อ สิบสอง ชิ้น และแผ่นพลาสติกใสยาวตามขนาดของฉากกั้นค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง ตั้งปัญหาของเราในเรื่องที่เราจะแก้ไข สอง สืบค้นข้อมูลหาวิธีการในการแก้ไขปัญหา สาม วางแผนในการแก้ไขปัญหา สี่ เตรียมอุปกรณ์และลงมือทำ ห้า ทดลองใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เราทำและสอบถามผู้ทดลองใช้สิ่งประดิษฐ์ หก ปรับปรุงแก้ไขปัญหาตามความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของกลุ่มผู้ทดลองที่ได้ติชมเรา เจ็ด สรุปผลการทดลองและนำเสนอผลงานค่ะ
ขั้นตอนการทดลองนวัตกรรม หนึ่ง ตรวจสอบความเรียบร้อยของนวัตกรรมของเรา สอง เตรียมแบบสอบถามให้กับผู้ทดลองใช้นวัตกรรมของเรา สาม สรุปผลการสอบถามและรวบรวมความพึงพอใจของผู้ใช้งาน สี่ สรุปผลการทดลอง ห้า นำเสนอผลงาน
สรุปผลการทดลองนะคะ ฉากกั้นโควิดของเราตรงตามกับวัตถุประสงค์เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สอง นะคะ ฉากกั้นของเรายังช่วยยับยั้งสารคัดหลั่ง สิ่งสำคัญนะคะคือการดูแลสุขภาพ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ